ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการผสมเหยื่อชนิดขนมปังนะครับ ในการตกปลาด้านล่าง หรือการจับปลาหน้าดินนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้เหยื่อที่เป็นแบรนด์ของประเทศญี่ปุ่นก็คือมารุคิวนะฮะ โดยที่เราจะใช้เหยื่อเป็นขนมปังนะฮะในการผสมเป็นหลักนะครับ เราจะเลือกใช้ตัวนี้เลยนะครับ ซองสีส้มโคเตน และตัวที่สองนะครับ เราจะแต่งกลิ่นโคเตนนะฮะให้เป็นกลิ่นปลาป่นนะครับ ให้ขนมปังของเราเป็นกลิ่นปลาป่นด้วยเพเลโซโก แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ เป็นไฮเกรดสูตรนะครับ ทั่วไปนะครับที่เราหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ หรือว่าจะปั่นเองก็ได้นะครับ วิธีการผสมนะครับง่ายๆเลยนะครับ เราจะใช้โคเตนนะครับ ในปริมาณ สองร้อยซีซีนะฮะ ถ้วยตวงนะครับ ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับ ในแต่ละครั้งในการผสมเหยื่อนะครับ ถ้วยตวงจะสร้างความแม่นยำนะครับ จะผสมกี่ครั้งกี่ครั้งนะฮะ ผิวสัมผัสของเหยื่อก็จะเหมือนเดิมคงที่นะครับ โคเตนสองร้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเพเดโซโกะนะฮะ หนึ่งร้อยซีซี นี้เลย จากนั้นนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เพื่อเปลี่ยนกลิ่นขนมปังนะครับ ให้เป็นกลิ่นปลาป่นของเพเดโซโกะนะครับ โดยโคเตนนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพนะครับ ในการสร้างแกนเหยื่อที่แข็งแกร่งนะครับ แกนเหยื่อก็หมายถึงว่าไตนะครับ แต่เมื่อละลายละลายละลายออกไปนะครับ โคเตนจะไม่เป็นไตเลยนะครับ จะสลายออกไปกับผิวน้ำอย่างธรรมชาตินะครับ นั่นคือข้อดีของโคเตนนะฮะ แต่เวลาเรานวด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 เราจะสัมผัสถึงได้เฮ้ยมันเป็นไตนะฮะ มันเป็นไต นี่ข้อดีเลยครับ มันช่วยให้เกาะตัวเบ็ดได้นานขึ้นนะฮะ จากนั้นนี่นะครับ ไฮเกรดขาดไม่ได้เลยนะครับ เติมอีกหนึ่งร้อยซีซีนะครับ แบบนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยน้ำนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อย่างนี้ แล้วก็คนให้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู action เหยื่อในน้ำกันนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะฮะ ไปครับ ครับ ก็กลไกในวันนี้นะครับ ผมก็จะเล่นเป็นการตั้งตั้งทุ่นแบบ balance นะครับ แล้วก็เล่นเป็นกลไกอุเอะบารินะครับ ใช้ทุ่นนะครับ ลักษณะเป็นทุ่นหางตันนะฮะ วิธีการปั้นเหยื่อนะครับ ก็เราจะนวดเหยื่อนะครับ หยิบเหยื่อขึ้นมานะครับ บีบสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ เพื่อจะจำเป็นที่ต้องไล่อากาศออกในเหยื่อนะครับ แล้วก็คลุมผิวให้เรียบ แล้วเข้าที่ตัวเบ็ดนะครับ ขนาดของเหยื่อนะครับ จะใหญ่กว่าตัวเบ็ดเพียงเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็บีบที่ตาเบ็ดลักษณะนี้นะครับ อุเอะบารินะครับ ก็จะเป็นสายสั้นนะครับ ลงไปแตะพื้น แล้วสายยาวนะครับ จะลงไป ลักษณะที่จะหย่อนนิดนึงนะครับ จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ หย่อนนิดนึงนะครับ เมื่อเหยื่อเริ่มละลายนะครับ ตัวเบ็ดสายนี้นะครับ จะค่อยๆลอยตัวขึ้น แล้วทำให้สาย set hook ของเราสายยาวนะครับ ค่อยๆตึงขึ้น ค่อยๆตึงขึ้น แบบนี้ เมื่อค่อยๆตึงขึ้นจังหวะปลาเข้ามากัดอาการทุ่นจะฟ้องได้อย่างแม่นยำนะฮะ บ่อนี้นะครับมีระดับน้ำนะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดหก เมตรนะครับ ซึ่งเหยื่อนะครับ สามารถที่จะลงไปแตะด้านล่างได้ โดยที่จะไม่ละลายก่อนระหว่างกลางน้ำเลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมยอดมากเลยนะครับ เหยื่อมีลักษณะนุ่มนะครับ แล้วก็มีความเบาเป็นพิเศษนะครับ แน่นอนนะครับ การตกปลาด้านล่างด้วยวิธีการของ balance นะฮะ จำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องให้เป็นลักษณะแนวดิ่งลงไปนะครับ จากผิวน้ำนะครับ จะไม่เป็นแนวทะแยงไปทางด้านหน้านะฮะ อันนี้เหยื่อก็จะช่วยในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เหยื่อนะครับ เราก็จะสามารถเห็นได้อย่างในโหลแก้วนะครับว่าสามารถเฝ้ารอปลาได้เป็นอย่างดีนะครับ จนถึงแกนเหยื่อสุดท้ายเลยนะครับ เมื่อเวลาเศษเหยื่อเริ่มละลายละลายออกนะฮะ มันจะเหลือแกนเหยื่อเล็กๆ จังหวะนี้นะครับ ที่เราจะต้องรอปลากัด และจะส่งผลถึงอาการทุ่นที่แม่นยำและคมมากนะครับ อุเอบารินะครับ เวลาเราทอยลงไปแล้วนะครับ ทอยเหยื่อลงไปแล้วปุ๊บเนี่ย เหยื่อก็มีโอกาสที่จะอยู่ลักษณะใกล้กันแบบนี้นะฮะ ใกล้กันแบบนี้ เพราะฉะนั้นให้ดึงคันถอยหลังมาเพียงเล็กน้อย เพื่อให้เหยื่อนั้นห่างออกจากกันนะครับ เข้ากลไกของอุเอบารินะฮะจะสังเกตได้เลยนะครับว่าทุ่นนั้นจะลงอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะด้วยน้ำหนักเหยื่อที่ไม่มากนักนะครับ ทำให้ทุ่นลงอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือสิ่งสำคัญของการตก balance นะ เราจะสังเกตจังหวะแรกๆนะครับ เมื่อปลาเริ่มเข้าเหยื่อนะครับ อาการทุ่นจะมีปลาเข้ามาเก็บเศษเหยื่อบริเวณรอบๆตัวเบ็ด นั่นก็จะแสดงถึงทุ่นก็จะฟ้องว่ามีปลาเข้ามาเล็กน้อยนะครับ จะขยับเพียงเล็กน้อยขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ถ้าเมื่อเวลาเขากัด เมื่อเวลาเขากัดโดนตัวเบ็ดนะครับ อาการทุ่นจะกระแทกลงไปสั้นๆนะครับ อันนี้เราฮุกได้เลยนะครับ หรือขึ้นคันวัดได้เลยนะครับ ตำแหน่งจังหวะตอกสำคัญ เราจะต้องดูจังหวะตอกสั้นๆ กระแทกแรงๆนะครับ เพราะว่าตัวเบ็ดจะอยู่ริมฝีปากทางด้านบนนะครับ ทางด้านบนฝีปากแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นคือหนึ่งคะแนนแน่ๆนะครับ ได้ได้แต้มชัวร์เลยครับ เวลาเล่นปลานะครับ เราก็จะเล่นลักษณะ ให้เขาสู้กับคันนะครับ เป็นการถ่ายน้ำหนักคันนะครับ ตามบริเวณต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ เหยื่อจะมีลักษณะความเบานะครับ เมื่อเวลาปลาดูดหรือกัดขบเพียงเล็กน้อยนะครับ อาการทุ่นนะครับ ก็จะกระแทก เห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวเบ็ดจะปลิวเข้าปากปลาได้ง่ายมากนะครับ นั่นแสดงถึงความแม่นยำนะครับ ใน การเล่นเหยื่อสูตรนี้นะครับ นั่นคือข้อได้เปรียบนะครับ จะไม่เหมือนพวกเอ่อเป็นไฮเกรดเพียวๆนะครับ ถ้าเป็นไฮเกรดเพียวๆเนี่ยเหยื่อมีน้ำหนักสูง ลักษณะปลาที่จะขบเบาขบ มันต้องใช้แรงมากนะครับ อาการที่ถึงจะออกแรงได้นะฮะแต่ถ้าเป็นเหยื่อพวกนี้ปุ๊บมันมีความเบาอยู่แล้ว ขบเบาๆนะครับ เหยื่อสามารถเข้าไปในปากปลาได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะ อาการทุ่นออกแรง มันจะทำให้เราวัดแม่นยำด้วยนะครับ ก็เวลานวดเหยื่อนะครับ ก็ บีบนะครับ ไล่อากาศออกสักสี่ห้าครั้งนะฮะ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นกลมๆ ลักษณะการตกแบบนี้คือการตกแบบเรียวดังโกะที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นศัพท์ตกปลานะฮะ เรียกว่าเรียวดังโกะนะฮะ ก็คือการปั้นเม็ดทั้งสองขอนั่นแหละฮะ คือจังหวะทุ่นเวลาเขากระแทก เขาจะเก็บเศษเหยื่อก่อนรอบๆ แต่เมื่อเวลาตัวเบ็ดปลิวเข้าปากปึ๊ก สับ อันนี้จะให้ความแม่นยำได้ง่ายมากเลยนะครับ โอ้โห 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 <laughs> อันนี้น่าจะเป็นปลาเล่งนะครับ ปลาจีเล่ง วิธีการเล่นปลาเล่งนะครับ เราก็จะเล่นให้เขา เหนื่อยตั้งแต่ในน้ำเลยครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเอารีบขึ้นมานะครับ ถ้าเราเล่นให้เขาเหนื่อยปุ๊บเนี่ยเขาขึ้นเราตักเขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนิ่งนะฮะ นิ่งเราก็สามารถที่จะปลดเบ็ดได้ง่ายนะครับ ที่จริงเทคนิคแบบนี้ก็จะเป็นเทคนิคการ ตกปลาทุกปลาทุกชนิดครับปลาทุกชนิด นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวเบ็ด เข้าที่ปากบนเลยนะครับ ขอบปากบน มันเป็นการอ่านทุ่นนะครับ ถ้าเราจำจังหวะพวกนี้ได้นะครับ เปอร์เซ็นต์พลาดเราก็จะน้อยมาก เหยื่อมีลักษณะนุ่มนะครับ เหยื่อมีลักษณะนุ่มมากนะครับ นุ่มมาก และคุมผิวเหยื่อได้ง่ายนะครับ มันจะไม่กระด้างเหมือนที่เราใช้ไฮเกรดเป็นเหยื่อหลักนะฮะ มันจะไม่กระด้างและก็ไม่แข็งครับ เราจะเจอปลาใหญ่แล้วครับ Big Head ครับปลาส้งนะฮะ กระแทกแรงมากนะครับ ลงไปกินด้านล่างนะครับ อาการทุ่นสวยมาก เมื่อเวลาปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ เราจะทำเหยื่อให้นิ่ม นิ่มขึ้นนะครับ โดยที่เราจะเอามือนะครับ หมาดน้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นวดเหยื่อ ไล่อากาศนะครับ เมื่อเวลาปลาขบนะครับ ตัวเบ็ดก็จะสามารถที่จะเข้าในตำแหน่งปากปลาได้ง่ายกว่านะครับระหว่างทางนะครับ ก็จะมีปลาตัด เอ่อ เข้ามาเล่นกลางน้ำนะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ จะมีอาการทุ่นเข้ามาเล่นกลางน้ำไม่ต้องสนใจ จำเป็นที่ต้องรอให้ทุ่นเข้าไปเซตตัวก่อนนะครับ ให้เหยื่อลงไปเซตตัว ตะกั่วเซตตัว ชุดปลายสายด้านล่างเซตตัวทั้งหมด แล้วทุ่นยืนนิ่งๆบนผิวน้ำนะครับ หลังจากนั้นถ้ามีอาการคอยเฝ้าดูนะครับ ถ้าคนที่ไม่ถนัดใช้ทุ่นหางตันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดความไวที่ค่อนข้างสูงนะครับ ลักษณะการผสมเหยื่อแบบนี้เราสามารถจะใช้ทุ่นหางโป่งได้นะครับ เป็นทุ่นหน้าดินหางโป่งนะครับ เราสามารถใช้ได้ อาการรายละเอียดยุบยิบยุบยิบก็จะหายไปนะครับ เล็กๆน้อยๆก็จะหายไป ทุ่นก็จะแสดงอาการถึงลักษณะปลากินนะฮะ ตัวเบ็ดเข้าปากปลากระแทกอย่างรุนแรงนะครับ อาการทุ่นนะครับสำคัญนะครับ ถ้าเราจำได้นะครับ ตัวเบ็ดนะครับตำแหน่งตัวเบ็ดก็จะอยู่ในปากบนขอบด้านปากบนตลอดนะครับ นี่นะครับทีละเปียไฮเกตและเพเดโซโกจะช่วยสร้างความหนาแน่นให้กับเหยื่อนะครับทำให้เขาคงทนต่อระดับความลึกได้ดีนะครับ คูเชียนคาร์ฟครับ ยังอดใจไม่ไหวเลยอ่ะ ขอบคุณครับ ครับจากที่ผมได้ลองเทสเหยื่อสูตรนี้นะครับผมถือว่า ดีมากนะครับ โดยส่วนผสมนะครับก็จะมีโกเตนเพเรโซโกแล้วก็ไฮเกตในบ้านเรานะครับเหยื่อสูตรทั่วไปนะครับ อัตราผสมนะครับง่ายๆนะครับโกเตนสองร้อยเพเรโซโกหนึ่งร้อยแล้วตามด้วยไฮเกตอีกหนึ่งร้อยนะครับ แล้วน้ำนะครับเติมตามเข้าไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ข้อดีของมันนะครับเหยื่อสามารถนะครับทิ้งแกนที่ตัวเบ็ดนะครับจน เม็ดสุดท้ายนะครับเล็กๆนะครับบางๆนะครับ เพื่อ รอจังหวะปลาเข้ามากัดนะครับในจังหวะสุดท้ายนะครับมันจะส่งผลถึงให้ ทุ่นนะครับแสดงอาการตอกลงได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็ข้อดีที่สองนะครับที่ผมสังเกตนะครับมันสามารถรวมฝูงปลาได้เป็นระยะนานนะครับยาวนานนะครับ เพราะว่าเหยื่อนะครับจะกระจายตัวนะครับเป็นรัศมีวงแคบนะครับไม่ได้กว้างมากนะครับทำให้ฝูงปลานะครับอยู่ในบริเวณที่เราตกนะครับ ได้อย่างยาวนานแล้วเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อดีที่สามนะครับที่ผมดูนะครับเหยื่อมีลักษณะเบาและนุ่มนะฮะ มันจะช่วยระหว่างที่เราทอยเหยื่อออกไปนะครับมันจะช่วยลดแนวทะแยงนะครับของเหยื่อนะครับที่จะทะแยงไปทางด้านหน้านะครับให้เป็นลักษณะ แนวดิ่ง จากผิวน้ำเป็นแนวดิ่งลงไปใกล้เคียงกับเก้าสิบองศานะครับทำให้เรานะครับวางแนวดิ่งได้ง่ายนะครับนี่คือข้อดีนะครับแล้วนี่นะครับคือข้อดีของเหยื่อสูตรนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับท่านสามารถหาซื้อได้ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับหรือว่าหาซื้อที่เรานะครับ P Y Tackle นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของมารุคิวจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ คลิปหน้านะครับมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนออะไร ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันที่ P Y Tackle นะฮะ